ดูคุณผู้ชมแมลงเขามากัดกินใบกุหลาบของแม่ปานแล้วนะคะ ใกล้เริ่มจะมากันเยอะแล้วเห็นไหมคะ เป็นใบรู ใบแหว่งแหว่งเป็นรู ใกล้จะมาเยอะแล้วค่ะ ดูสิคะ หนอนก็จะมารบกวนกุหลาบแม่ปานแล้ว เรามาดูต้นนี้ดูดิ ต้นนี้ก็ใกล้จะมาแล้วค่ะ กำลังแตกยอด เต็มเลยค่ะ นี่ต้นนี้ มีเพียบเลยค่ะ เป็นรูๆแหว่งๆเต็มเลยค่ะเห็นไหมคุณผู้ชมแมลงมากัดกิน เดี๋ยวเราไปทำ สูตรไหนก็ไปดูกับแม่ปานเลยนะคะไล่หนอนไล่แมลง ดู มะเขือแม่ปานก็เป็นแหว่งแหว่งเต็มไปหมดเลยค่ะ เป็นรูเป็นแหว่งแมลงมากัดกินใบเต็มเลยค่ะ เห็นไหมคะคุณผู้ชม นี่ก็ใกล้จะมากัดแล้ว เป็นนิดเดียว เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ ค่ะวัสดุอุปกรณ์ก็มี นี่ค่ะผงซักผ้านะคะ น้ำปูนใสนะคะวันนี้แม่ปานจะไม่แสดงวิธีทำให้ดูนะคะก็ใส่น้ำประมาณแดงใส่นะคะ เอาปูนแดงใส่ก็ให้เขา นอนตกตะกอนก่อนนะคะแล้วเราค่อยมารินใส่ ขวดเราแบบนี้ค่ะ เนี่ยแม่ปานทำไว้แล้ว แม่ปานไม่ได้ทำให้ดูนะคะ เดี๋ยวแม่ปานจะเอาใส่เลยประมาณ1 แก้วนะคะ200 มล.เดี๋ยวแม่ปานจะเทใส่เลยกันไล่หนอนไล่แมลงนะคะวันนี้แม่ปานจะใส่ ก็เทไปเลยประมาณ1 แก้ว กับน้ำ3 ลิตรนะคะ เทใส่เลย ประมาณ1 แก้ว ผงซักผ้าเรานะคะใส่ประมาณ1 ช้อนชานะคะประมาณนี้ค่ะ เราก็ใส่ไปเลย สมัยก่อน คุณยายคุณแม่เขาก็ซักผ้าเขาก็สาดใส่ผักใส่ต้นไม้เรานี่นะคะ ไล่หนอนไล่แมลงก็ไม่เป็นอันตรายนะคะ เราไม่ได้ใส่มากค่ะ เราก็คนเลยค่ะ และแม่ปานจะใส่ฟอกกี้นะคะ ไปฉีดพ่นหนอนเลยนะคะ แล้วแม่ปานก็จะ ใส่ฟอกกี้เลยค่ะ น้ำปูนใสก็ไล่หนอนไล่แมลงนะคะ ผงซักฟอกเหมือนกัน แล้วก็ใส่ไปเลย สมัยคุณแม่เขาก็ทำให้ดูเหมือนกัน น้ำล้างผ้าซักผ้าเขาก็สาด ใส่ต้นไม้ต้น พืชผักของเรานี่แหละค่ะ แล้วเราก็ นำไปฉีดเลยนะคะ ฉีดเลยค่ะ ฉีดเลย กันหนอนนะคะกันแมลงมากัดกินใบ ควรฉีดช่วงเย็นนะคะ ช่วงเย็นเขาจะมีหนอนแมลงมากัดกินใบ ฉีดเลย นี่ด้วยค่ะ สีเหลืองก็กำลังจะออกดอก ฉีดเลยค่ะ แม่ปานฉีดช่วงเย็นนะคะ หนอนเขาจะมาช่วงเย็นนี้แหละค่ะ แล้วก็ฉีดเลย มะเขือเราด้วยนะคะ ฉีดเลย พริกก็ฉีดได้นะคะ ก็เป็นอันว่าเสร็จนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์คุณผู้ชมชอบช่วยกดไลค์กดแชร์แม่ผักบุ้ง Channel ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ